เอาล่ะสวัสดีทุกท่าน ที่ดูอยู่ตอนเนี้ย วันนี้เราก็จะมาเล่น Tower of Love กันนั่นเองหอคอยแห่งความรักอ่ะ ใช่ ดูเหมือนว่าจะมีนี่นะเขาเรียกว่าอะไรนะลืมเลยนะ คำสั่งแอดมินใช่ไหม HD ข้างบนเนี้ย ทุกคนสามารถกดดูคำสั่งได้ ป่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่า ขอเรียกช่องตัวเองว่าช่อง Jingjai Channel เพราะเล้งลี่ก็เรียกแบบนั้นแหละ Jingjai Channel Jingjai Channel <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมันต้องแบบชื่อ Jingjai Channel ด้วยอะรูปโอเค สีม่วงละ ถึงสีม่วงก็ต้องพูดถึงความกินเก่งของเล้งลี่ถูกไหมโอเค แปลงร่างเฮ้ยทำได้จริงด้วยเย้ ก็ถ้าพูดถึงเล้งลี่นะคะ เล้งลี่เป็นคนที่แบบ เรียกว่าอะไร กินเก่งมากๆนะคะ <laughs> เป็นคนที่กินเก่งมากๆกินตลอดเวลาก็ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวจากโลกอะไรก็ไม่รู้นะคะ เป็นใครที่ไหนไม่รู้นะคะ <laughs> คือแบบ กินตลอดเวลาแบบนี่มันคนเหรอ เป็นคนหรือว่าเป็นใครอะคะ คือถ้าถามว่าเล้งลี่เป็นใครคือเล้งลี่เป็นคนจริงๆนะเล้งลี่ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวนะทุกคนทุกคนคิดว่าเล้งลี่เป็นมนุษย์ต่างดาวกันอยู่ใช่ไหมอย่าเข้าใจผิดนะ วาย <laughs> วายเป็นเล้งลี่เหมือนเดิมแหละโอเค คือเล้งลี่มีความ แบบว่าดีงามอยู่เรื่องนึงก็คือทำให้คนหัวเราะแล้วแบบบางทีผู้ติดตามเพิ่มพอเล้งลี่อ่ะโอ้โหต้องแบบต้องขอบคุณเล้งลี่มากเลยนะถ้าเธอดูคลิปนี้อยู่เนี่ยฉันขอบอกเลยนะว่าขอบคุณที่ทำให้ช่องฉันดังเพราะว่าทุกคนขำเพราะเธออ่ะ ใครก็ไม่รู้นะ โอ๊ย อยากเผาตัวเองเหมือนกันนะแต่ไม่รู้จะเผาเรื่องอะไรไง คือตัวเองแบบว่ามีเรื่องอะไรแบบว่า นั่นแหละ แล้วคนที่เขาบอกชามีเพียโมชิอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเขาคือใครอะทำไมเขาชอบแปลงร่างจังเลยไหนลองดิคนเนี้ยเหรอ น่ารักดีนะ เหมือนเราตอนไปเรียนเลยตอนไปเรียนก็ทุกคนจะถูกผูกผมเปียใช่ไหมผู้หญิง ใส่ตัวนี้เล่นไปละกันน่ารักดี ไม่ต้องตัวเล้งลี่และตัวเล้งลี่นางเป็นสายฟรี นะเล้งลี่เป็นสายฟรีทุกคน ทุกคนอย่าบังคับให้เล้งลี่เติม Robux อะไรเล้งลี่ไม่มีตังค์ ทุกวันนี้เงินก็ไม่มีตังค์เนี่ยก็เลยแบบไม่เติมเนี่ย ไม่ใช่ว่าตังค์หมดหรืออะไรนะไม่มีตังค์ค่ะเล้งลี่ไม่มีตังค์ ทุกคน <laughs> เห็นใจเล้งลี่ด้วยเล้งลี่ไม่มีตังค์อ้ว เกือบล่วง นึกว่าจะล่วงแล้ว โอ้ย โอ๊ย อะไรเนี่ยตกได้ไง <laughs> แล้วมันตรงไหนต่อเนี่ยโอเคตรงนี้ใช่ปะ มันเร็วเกินไปอะใช้ตรงนี้ดีกว่า ใช้ตัวนี้คืออยากจะบอกว่าช่วยได้เยอะมาก ทำให้เรากระโดดสูงขึ้นแล้วก็สามารถเวลาบันไดเราก็สามารถกระโดดแล้วค่อยๆขึ้นมาทีละกระจึกกระจึกได้ โอ๊ย โอ๊ย <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหาจุดพักใจแป๊บนึงนะ เซฟตรงนี้ละ กินในนี้แป๊บนึง <laughs> เฟรนช์ฟราย เดี๋ยว เรียบร้อย ยูทูบเบอร์สายกินใช่ไหม โอ้ยตกอีกแล้วเหรอ น่าเบื่อจัง <laughs> เอาแต่ตกอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวไม่ได้ไปไหนสักทีแคตตี้ลืมไปแล้วว่านี่คือตัวเอง แคตตี้จำตัวเองไม่ได้แล้วค่ะเนี่ยเอาแต่แปลงร่างเป็นคนอื่นเขานะ ถ้าพูดถึงสีม่วงก็ต้องใครอ่ะ คนเนี้ยใช่เลย ใช่ เลย เคี้ยวให้หมดกันทุกคนเดี๋ยวนะ โอเคเรียบร้อยไปกินต่อ <laughs> ไปต่อไปต่อ ไม่ใช่ จะบอกว่าไปกันต่อกลายเป็นไปกินต่อ <laughs> อะไรกันครับเนี่ยสุดท้ายคุณจะกินหรือจะกันอะไรคุณลิ้นพันลิ้นมัน พอได้ละ ติ๊งต้องเรา เกือบตก นึกว่าตกแล้วนะเนี่ย เขาก็ยังคงแปลงร่างเป็นคุณเพโมจิอะไรอยู่เนี่ย <laughs> เขาเป็นใครก็ไม่รู้นะคะ ลองหา username เขาดูกันได้นะ คุณเพโมจิอะไรเนี่ยสวย สวยมาก โอเค Tower of ความรัก ทุกคน เรามีแอปหาคู่ <laughs> ไม่ใช่ แอปหาคู่คือมันเป็น map หนึ่งใน Roblox เนี่ยแหละ คือมันแบบว่าเป็น map role chat คุยกับใครก็ไม่รู้นะคะเป็นคนที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นั่นแหละเขาก็สุ่มมาให้เจอกัน อะไรแบบเนี้ย คือเราไปเจอคนนึงคือเขาคุยกันแบบว่า คือเขาแบบอายุตั้งแบบ12อะประมาณนั้นเท่าที่จำได้นะ เออ ก็เพิ่งไปคุยมาเมื่อกี้จะลืมได้ไงเนี่ย ลืมได้ไงตัวเองเดี๋ยวความคิดต้องกลับมาก่อนนะคะ เฮ้ยสีส้มไปแล้วเหรอ สีส้ม ใครสีส้มอะ ใครสีส้ม ใครสีส้มคะ ใครสีส้ม เออไม่ต้องสนใจหรอกว่าใครเป็นสีอะไร แปลงร่างไปก่อน เพื่อนเราชื่ออะไรกันบ้างนะ ในRoblox คือแฟนคลับเขาชื่ออะไรกันบ้างนะคะจำชื่อ Roblox แฟนคลับตัวเองไม่ได้นะคะน่าเกลียดมาก ขออภัยที่ลืม เป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวกินต่อก่อนสายกิน ก็ต้องมาแหละ มันมีใครบ้างนะที่เป็นเพื่อนเรา แอดมาได้นะคะบอกแล้วชื่อ Jingjai Channel <laughs> ไม่ต้องถามแล้วนะ username ก็ชื่อเดียวกันนั่นแหละแต่ต้องเพิ่มที่ขั้นมาด้วยนะ underscore underscore เธอรู้จัก underscore กันไหมเนี่ย <laughs> ตอนนี้เพื่อนแบบประมาณ120คนนะคะ มานั่งรับอยู่เนี่ยตั้งนานนะคะ เล่นต่อดีกว่า โอ้ย เดี๋ยวเครียดอะพอละปิดคลิปดีกว่า เดี๋ยวกลับมาเป็นตัวเองก่อนเดี๋ยวทุกคนจำไม่ได้เป็นเรื่องดีแล้วกันเดี๋ยวนะ แล้ว ชื่อนี้ใช้ได้ปะ เฮ้ย <laughs> กันเบคอนเราปิดด้วยเบคอนแล้วกันเอาล่ะสำหรับคลิปนี้แล้วเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเด้อ เย้เย้เฮ้เฮ้เฮ้เจอกันบ๊ายบาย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 